ว้าว อู้หอมห่วยๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่จังซี่ อ่าไก่อาบพริกครับ สีแซ่บสีนัวสำใดนะครับมาลองซิมน้ำบ่าวป้องครับพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับมาพ้อกับบ่าวป้อมคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่าวป้อมนะครับขอนำเสนอนะครับเมนู ไก่อาบพริกครับโอ้สีแซ่บสีนัวสำใดนะครับนอกจากไก่กับพริกนะครับที่เป็นส่วนประกอบแล้วครับกะสิมี นี่ครับ เกลือครับพี่น้องเกลือครับ ชูรสครับมาพริกไทยครับ ผงเอือบย่างครับ พร้อมครับ แล้วก็น้ำมันครับนี่ครับวัตถุดิบหลักๆของบ่าวป้อมด้วยครับเด้อ สำหรับพริกนะครับเด้อที่เขาสิเอามาเห็ดพริกอาบไก่ไก่อาบพริกนะครับก็จะมีพริกป่นนะครับนี่มีแต่พริกนะครับป่นจริงๆครับละเอียดนะครับใส่ เครื่องปรุงลงไปนะครับได้แก่นะครับ อ่าอันนี้พริกไทยนะครับใส่พริกไทยลงไปก่อน นะครับ อ่าพริกไทยแล้วก็ตามด้วยชูรสครับ อ่าเกลือครับ แล้วก็ตัวนี้ขาดบ่ได้นะครับอ่า ผงนัวครับพี่น้องอ่าเสร็จแล้วเราก็ สีเอามาโรยนะครับคนให้เข้าๆกันนะครับ อ่าคนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับ เวลาเราเอาไปอาบพริกนะครับมันสีแซ่บมันสีนัวนะครับตามเครื่องปรุงที่เราใส่ไปนะครับ ครับสำหรับไก่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้นะครับบ่าวป้อมก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วยครับเด้อนะครับนี่ข้างในครับอย่าลืมนะครับเอาปอดเอาหยังมันออกให้เรียบร้อยด้วยครับเด้ออ่านะครับ แล้วก็สิวางไก่ลงไปครับเวลาเวลาปิ้งนะครับเอาลังมันลงไปก่อนนะครับ อ่านะครับ ใส่ไม้ปิ้งให้เรียบร้อยครับนี่ป๊อบนะครับ นะพร้อมแล้วก็สีเอามาลงเตาด้วยครับพี่น้อง อ่าเวลาปิ้งนะครับ หั่นลังไก่ลงไปก่อนครับพี่น้อง อ่าแล้วก็ค่อย ค่อยเบิ่งนะครับดูไก่ให้มันสุกนะครับประมาณระดับหนึ่งก่อนแล้วก็อย่างเอาไปอาบพริกครับเอาสิเบิ่งไก่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าให้ไฟพอดีพอดี โอ้สวยงามบ่พี่น้อง ไก่ปิ้งบ่าวป้อมนี่ก็เกือบได้ที่แล้วเด้อครับเราต้องเที่ยวทาน้ำมันนะครับให้เนื้อไก่มันชุ่มๆนะครับเด้ออ่าเวลาเอามาอาบพริกเนี่ย มันสิสวยงามขนาดนะครับนี่ก็ได้ที่แล้วนะครับอ่าเสียวไปอาบพริกเด้อครับบัดนี้ ขั้นตอนอาบพริกนะครับพี่น้องวันนี้อาบพริกนะครับเอาพริกที่เราเตรียมไว้นะครับโรยไปครับอ่า โรยไปครับทั่วให้ทั่วไก่ครับ ทั้งขา นะครับ หัวครับอ่า อ่าแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับเด้อ อ่าโรยให้ทั่วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สวยงามครับ ไก่อาบพริกนะครับสูตรบ่าวป้อมนะครับ Chicken in Spicy โอ้ยคักขนาดพี่น้อง อ่าทีนี้เฮาเสียวไปปิ้งนี่นะครับเด้อเอาไปย่างอีกสามนาทีนะครับเด้อพี่น้อง ถ่าจักน้อยเด้อครับอ่าเดี๋ยวพอเขา ให้เครื่องปรุงนะครับมันเข้าเนื้อไก่ได้ที่นะครับรับประกันครับแซ่บขนาดครับ สุดยอดนะครับตามสไตล์ เราค่อยๆพลิกนะครับค่อยๆดูนะครับ ถ้าไฟมันแห้งไปนะครับอาจจะเฮ็ดให้ไหม้ได้นะครับ ค่อยๆพลิกนะครับ สวยงามครับ ตัวนี้ต้องค่อยหมั่นพลิกดูๆนะครับเด้อเพราะว่ามันสีไหม้ง่ายครับ พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเด้อครับไก่อาบพริกว้ายสีเพชรสีแซ่บสีนัวสำใดนะครับเชิญพี่น้องเด้อครับเด้ออุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับ มากินกับบ่าวป้อมเด้อครับบัดนี้ว้า โอ้นะครับ มาเพชรเท่ๆครับพี่น้อง เท่ๆคักๆอ๋อ บ่าวป้อมกับซิมี่นะครับพริกเกลือด้วยครับพี่น้องนะครับเอามากินกับด้วยครับแล้วก็ หมักแตงครับพี่น้อง ว่าแล้วก็ โซโล่ก่อนนะครับพี่น้อง ว้าว อู้หอมห่วยๆเลยพี่น้องนี่พี่น้อง นี่จังซี่ อ่าไก่อาบพริกครับ ซีแซบซีนัวสำใดนะครับมาลองซิมน้ำบ่าวป้อมครับพี่น้อง ป้อนพี่น้องก่อนด้วยครับอ่ะพี่น้องอ้ามก่อนอ่านะครับบ่าวป้อมอ้ามได้ครับบัดนี้ อือเห็นสีสันแล้วน้ำลายไหล อือหือ จิ้มกับพริกเกลือสุดยอดพี่น้อง ต้องเฮ้ยพี่น้อง อือหือ สุดยอด กินใส่กำลังภายในจังหน่อยด้วยพี่น้อง อืม กินกับพริกเกลือพี่ช่องแซ่บ ถามว่าเป็นยังไงพริกเกลือแก้มเพชรนี่แหละครับ อืม เข้ากันพี่น้องเผ็ดๆด้วยครับเด้อจังสี่เลยเผ็ดๆกับพริกเกลือ พี่น้องเคยเหรอกินตำบักหุ่งเผ็ดๆปุ๊บหาเกลือมาแจ้รวดโอ้ยน้ำลายไหล อืม อ่า สุดยอดพี่น้องความเผ็ด เกาน้ำซะก่อน พี่น้องลองไปเห็ดด้วยครับ ไก่อาบพริกสไตล์สูตรบ่าวป้อม ผู้ใดง่วงเหงาหาวนอนครับสางแท้ๆครับ หรือถ้าผู้พี่น้องนะครับอยากเห็ดแก้มนะครับ กินกับตำหุ่งก็ได้นะครับแนวแซ่บบ้านเฮา อืมอ่านี่พี่น้อง เนื้อเน้นๆนะครับ Chicken and Spicy สูตรบ่าวป้อมครับพี่น้อง อ่า รับประกันความเผ็ดครับ กินไปแกงหมักแตงไปพี่น้อง เข้ากันขนาดกับเกลือ ง่วง อืมนี่พี่ เพชรบัวเพชรเบิ่งเสียงบ่าวป้อมเลยพี่น้อง แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปถึงสวงหมดนี่บัดเนี่ย อืม ขาดขนาดพี่น้องเลย อืมสุดยอด ไก่อาบบักเพชร สไตล์บ่าวป้อม อ่าถ้าพี่น้องนะครับ มักชอบนะครับ เห็ดแนวกินหรืออยากเห็ดแนวกินเป็นนะครับเบิ่งช่องบ่าวป้อมครับเห็ดแนวกินเป็นแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับบ่าวป้อมด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ